ลืมเจียว
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะมาผัด ฟักทองนะคะ ฟักทอง อันนี้กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้ง แล้วก็ฟักทองค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ ไม่ต้องเยอะไม่เป็นไร เพราะว่ากุ้งแห้งจะหอมมากแล้วค่ะ
ใส่แค่
แล้วแต่ละค่ะ ถ้าใครชอบกระเทียมเยอะก็ใส่ พี่พี่ก็ชอบ แต่ว่าตอนนี้กระเทียมก็ ใส่แค่ลูกเดียวก็ลูกเดียวโอเคได้ไม่เป็นไร เพราะว่ากุ้งหอมกุ้งก็หอมอยู่แล้วนะคะ ใส่กินเยอะก็ใส่เยอะ
มันจะใส่เกลือ
นิดหน่อยเดี๋ยวพี่หน่อยโอเค ผงชูรสนะคะ
รสดี
อืมก็ดีนิดเดียวก็พอแล้วเพราะว่ามันก็ หอม โอเค เออโอเคกินช้อนได้แล้ว ใส่เกลือลงไป ฟักทองผัดกุ้งแห้งใส่เกลือหน่อยนะคะ แอนนี้ ไม่ต้องละใส่ใส่น้ำสักนิดเดียว แล้วก็ใส่ใส่กะปินิดหน่อยนะคะใส่กะปินิดหน่อยค่ะจะได้หอมนะคะ ทั้งกุ้งแห้งทั้งกะปิ อร่อยนะคะหอมมากค่ะ ยอเองค่ะใส่พริกหน่อยดู
เมื่อกี้ใส่เกลือไหม
ใส่แล้วใส่แล้วใส่
เพราะว่าก็อันนี้มันเค็มอยู่แล้วลืม
อ่าอืม โอ้ดูไปไม่เป็นไรเดี๋ยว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 ใส่น้ำสักนิดค่ะเดี๋ยว
มันจะเค็ม
อืม ทอดกุ้งแห้งออกมาเลยเนาะ อืม โอเคสุกแล้วค่ะตักใส่จานนะคะ บางทีเราเราชอบตัดแบบไหนก็ได้เนาะหั่นยาวๆก็ดูสวยไปอีกแบบ บางคนนะก็จะก็จะผัดปนกับใบนะคะยอด ยอดของฝักทองนะคะดูแล้วสีสวยจะน่ากินมากเลยค่ะ ยอดฝักทองเนาะผัดลงไปกับ ลูกฟักทองนะคะ โอเคค่ะ thank you ค่ะขอบคุณกำเสีย terima kasih.